Liebe Facebook-Freunde, heute mache ich ein Video zum Thema Seelenpartner und ich gebe es zu,
ค่ะ เจี๊ยบปณิดาเมลี่ นักปลุกพลังชีวิตระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ อย่างงงนะคะว่าเจี๊ยบเอาคลิปวิดีโออะไรมาให้ดู ก็มันมีเรื่องตื่นเต้นจากการต่อจุดของจักรวาลนะคะ เมื่อวานเจี๊ยบไปซื้อกับข้าวกับน้องมาร์ค แล้วมีโอกาส เอ่อ ไปยืนดูหนังสือ แล้วไปสะดุดตากับหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อหนังสือว่า Enjoy This Life โดยเขาเขียนเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ของคุณพาสคาล ซึ่งพอเจี๊ยบเข้าไปเปิดดูในเนื้อหาแล้วเจี๊ยบบอกว่าใช่เลย ฉันต้องการหนังสืออย่างเงี้ย ฉันอยากอ่านหนังสืออย่างนี้มานานแล้ว เจี๊ยบก็เลยซื้อมา แล้วในนั้นนะคะ มี มีรายละเอียดของเขา แล้วเจี๊ยบสามารถที่จะเข้าไปเรียนคอร์สออนไลน์กับเขาฟรี สี่ วัน แล้วก็ต่อจุดให้เจี๊ยบค้นลึกลงไปอีกว่าเขามีคอร์สเรียนเปิดสอนที่ไหนนะคะ ที่เจี๊ยบตื่นเต้นไม่ใช่ที่ เอ่อ ได้หนังสือ ไม่ใช่ได้ที่เข้าไปเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ แต่ที่เจี๊ยบตื่นเต้นก็คือการที่จักรวาลส่งเรื่องดีๆมาให้เจี๊ยบ เขาบอกข่าวดีๆมาให้เจี๊ยบจากการที่ให้เจี๊ยบไปซื้อหนังสือเล่มนี้มา เหมือนกันกับที่ตอนเจี๊ยบไปซื้อหนังสือเรื่อง The Power ของ Rhonda Byrne แล้วพอเจี๊ยบมีโอกาสเข้าไปเรียนคอร์สออนไลน์ของคุณพาสคาล แล้วก็อ่านหนังสือของเขาในบางส่วนนะคะ มันคือเรื่องราวที่เจี๊ยบกำลังศึกษาและกำลังใช้งานกับตัวเองอยู่ และก็เป็นเรื่องราวที่เจี๊ยบกำลังจะบอกต่อกับทุกๆคนในโลกแห่งนี้ เจี๊ยบก็เลยไม่รีรอค่ะ ที่จะบุ๊กคอร์สสัมมนาของเขาเพื่อที่จะเข้าไปเรียนรู้แบบใกล้ชิด แล้วก็ได้ประสบการณ์เรื่องราวกับเขาโดยตรง แล้วก็เป็น อ่า อ่า reference ตัวหนึ่งให้กับเจี๊ยบเองว่าการที่เจี๊ยบเติบโต การที่เจี๊ยบได้สิ่งต่างๆมา มันเป็นจุดต่อที่จักรวาลต่อจุดต่อจุดให้ชีวิตของเจี๊ยบไปสู่ที่สูงขึ้นสูงขึ้น และมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยค่ะ เจี๊ยบรู้สึกไม่ได้ เจี๊ยบจะต้องทำคลิปเล็กๆ เพื่อบอกข่าวดีๆ บอกเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกๆคนได้มีโอกาสสัมผัสและรับรู้ แล้วก็ใช้ความรู้สึกนี้ ใช้เส้นทางในการเชื่อมต่อนี้ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เราทุกคนมีศักยภาพในตัวเราเอง เราทุกคนเป็นได้เหมือนกับที่เราต้องการจะเป็นค่ะ ขอให้คุณกล้าที่จะสร้างความรู้สึกของความสำเร็จ กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะสร้างเป้าหมายนะคะ เรียนรู้และรู้จักตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะสะสมพลังงาน สะสมความรู้ พัฒนาจากจุดที่เราทำผิดพลาดไป ให้ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก้าวสู่ความสำเร็จอย่างภาคภูมิใจ เพราะความสำเร็จนั้นมันได้มาจากการที่เราทำด้วยตัวของเราเองค่ะ ไม่มีใครจะดึงเราให้สู่ความสำเร็จได้ นอกจากตัวเราที่จะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเราสร้างพลังให้ตัวเอง แล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จด้วยความภูมิใจมั่นใจและดีใจ ฉันทำได้ Yes I can โชคดีนะคะ ขอให้มีความสุขมากมาย แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ